สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับไพ่ออราเคิลนะครับ ทำนายทายทักเรื่องโชคลาภนะครับก่อนจะถึงวัน หวยออกวันลอตเตอรี่ออกนะครับ เหมือนเคยครับก็จะมาทำนายอีกหนึ่งสัปดาห์ต่อจากนี้วันไหนจะมีโชควันไหนจะได้เงินได้ลาภถูกลอตเตอรี่กันนะครับ และก็ต้องดูให้จบนะครับถ้าไม่จบ ท่านก็จะไม่ได้ ของดีในท้ายๆนะจะมีอะไรแจกให้ช่วง ท้ายๆนะครับ ครับเพื่อไม่ให้เป็นเสียเวลานะครับ เริ่มที่วันอาทิตย์ก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับคนวันอาทิตย์นะครับสำหรับคนวันอาทิตย์ดูซิว่า จะมีโชคลาภมีโชคดีกับเขาไหมนะครับ คนวันอาทิตย์นะครับคนวันอาทิตย์ นี่ครับไพ่ออกมาของคนวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์มีโอกาสไหมก็ถือว่ามีครับ มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภก็ประคองไว้แล้วนะโชคลาภอยู่ ในมืออยู่ในตัวคุณแล้วนั่นแหละนะครับ แต่จะออกจากคลอดวันไหนเท่านั้นแหละนะถือว่าโชคลาภมีครับคนวันอาทิตย์มีโอกาสได้โชคได้ลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่มีโชคได้นั่นเองนะครับคนวันอาทิตย์นะครับ ต่อไปเลยครับต่อไปเลยไม่การเสียเวลาต่อไปก็เป็นวันจันทร์เลยนะครับวันจันทร์ เอาวันจันทร์นะครับวันจันทร์นี่ ได้หมายเลข1ครับวันจันทร์นี่ครับสำหรับคนวันจันทร์นะครับนี่นะ คนวันจันทร์ออกมาได้หมายเลข1ก็ โอกาสด้านโชคลาภ ก็ยังพอมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะเรียกว่ายังพอมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้นะครับตัวโชคลาภคนวันจันทร์นะครับ ต่อไปเลยครับไม่ให้เป็นการเสียเวลาวันจันทร์ อาทิตย์จันทร์อังคารเลยนะครับวันอังคาร วันอังคารได้หมายเลขอะไรเนี่ย นี่คือวันอังคารครับวันอังคารเนี่ยยังครับโอกาสของย่านโชคลาภเนี่ยยังถูกสกัดอยู่นะครับยังไม่ค่อยจะโดดเด่นเท่าไหร่นะครับวันอังคารโชคลาภอย่าเพิ่งไปเสี่ยงมากนะครับ นี่ครับสำหรับคนวันพุธนะครับ วันพุธก็ยังครับยัง ในลักษณะนี้เราต้องฟังคนอื่นนะ แต่ว่าถ้าคุณจะตัดสินใจเองคงยังไม่ถูกหรอกนะครับโอกาสถูกน้อยครับวันพุธ นะครับวันพุธโอกาสถูกน้อยนะครับ นี่ครับวันพฤหัสถ้าถามว่าโอกาสที่จะถูกโชคลาภใหญ่ๆมีไหมคุณวันพฤหัส ยังครับมันมีลักษณะว่าหมุนเวียนเปลี่ยนไปเข้ามาให้เรียนรู้ นะครับ มาเพื่อให้เรียนรู้กับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเป็นไปของชีวิตเท่านั้น ถ้าถามว่าด้านโชคลาภยังไม่โดดเด่นพอที่จะเสี่ยงนะครับวันพฤหัสนะครับ เอาต่อไปเลยครับเพื่อไม่การเสียเวลา วันศุกร์ครับวันศุกร์ วันศุกร์นะครับวันศุกร์ นี่คือคนวัน ศุกร์นะครับวันศุกร์นี่โอกาสถูกเนี่ยมันต้องแบบว่าใกล้ชิดกันหน่อยนะ โอกาสถูกของคนวันศุกร์ยังไม่เด่นมากแต่ก็พอมีเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นตัวเลขที่ว่า ต้องขึ้นอยู่กับคนที่เขาเชี่ยวชาญ ในด้านของการตัวเลขนะในด้านของการให้หวยใบหวยพวกนี้นะครับ นั่นแหละคุณเอาตัวเลขจากคนเหล่านั้นที่เขาทำกันอยู่นะ ในเพจในเว็บในอะไรต่างๆนั่นแหละคือตัวเลขที่จะนำมาเสี่ยงได้จึงจะมีโอกาสถูกนะครับสำหรับคนวันศุกร์นะครับ นี่ครับคนวันเสาร์ครับแม่คนวันเสาร์นี่เรียกว่ามีโอกาสถูกครับถ้าพูดถึงว่าการเสี่ยงโชคนี่นะ นี่ครับมีเลข1มีเลข7มีเลข6นี่แหละนะครับสำหรับคนวันเสาร์นะครับ เอาก็เหลือวันอีกวันหนึ่ง พุธกลางคืนพุธกลางคืนนะอันนี้เป็นพุธกลางคืนนะลืมไม่ได้นะครับ นี่ครับพุธกลางคืน ยังครับ ยังไม่น่าลุ้นยังไม่น่าเสี่ยงควรจะเลี่ยง การเสี่ยงโชคหรือไม่จะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับคนวัน พุธกลางคืนนะครับโชคลาภยังไม่เด่นมากพอนะครับ เอาทีนี้ก็ถือว่าจบไปแล้วนะทั้งวันทั้ง7วันแล้วก็ วันราหูด้วยนะ ต่อไปช่วงสุดท้ายก็อย่างที่บอก จะเป็นช่วงไพ่ให้โชคให้ลาภนะครับ ครับนี่คือตัวเลขนะไพ่ให้โชคให้ลาภนะครับ ตัวเลข ก็มีประมาณนี้นะครับ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขกับการใช้ชีวิตและการใช้เงินนะครับ